เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Elden Ring นะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วที่สอนใช้คบเพลิงนะครับผมว่าหลายคนคงไม่เห็นภาพแน่นอน เดี๋ยวนี้ผมจะมาใช้ให้ดูแล้วกัน แต่ก่อนจะไปรับชมถ้าใครชอบคอนเทนต์ Elden Ring ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง 100 sub แล้วครับผม เยี่ยมสุดยอด โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำป่านะครับผม วิธีมาผมวิ่งมาจากเนินติดพฤกษาทองแล้วก็วิ่งไต่ล้อมาตรงนี้ครับเราเจอแม่น้ำปุ๊บ มันก็วิ่งเลาะมา มันจะอยู่ตรงนี้นะครับวิ่ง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 มาเรื่อยๆแล้วพอเขาทำไปมันจะยากหน่อยครับมันจะมีทางลับอะไรเยอะแยะผมว่า ทุกคนน่าจะหาทางมาได้นะ <laughs> โอเคพอเรามานี่แล้ว ตรงนี้จะเป็นห้องบอสที่เราจะได้ใช้คบเพลิงสู้นะครับมันก็คือ อะไรวะมันชื่ออะไรวะดาบทมิฬ นี่แล้วเราเข้าไป โอ้โหน่ากลัวมากนี่ครับมือลอบสังหารดาบทมิฬเราจะไม่เห็นตัวเขานะครับ เพราะว่าเขาล่องหนอยู่อุ้ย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 โอ้โหดีนะผมเวลเยอะแล้วแม่ผมตายแล้วเนี่ยที่จริง เดี๋ยวเรียกเพื่อนอ่ะผมเรียกเพื่อนอ่ะจะได้สาธิตวิธีใช้ อุ้ย ชิบหายละ โอเคพอเรามาปุ๊บใช่ไหมครับ นี่เราจะไม่เห็น มือลอบสังหารดาบทมิฬนะครับแต่ว่า ถ้าเรามีคบเพลิงนี้เรากดถือออกมาเลยครับ ปึ๊บ นี่เราส่องมันครับเราจะเห็นตัวมันเป็นๆเลย อุ้ย จีน นี่อย่างนี้เลย ทุกคนต้องส่องอยู่ตลอดนะครับถ้าเก็บแล้ว มัน จะหายไปนะครับ ถือแบบนี้ก็ได้ครับไม่ต้องส่องอย่างนี้แต่ว่าต้องถือคบเพลิงนะครับถ้าไม่ถือมันจะเป็นอย่างนี้ ฮึบ หายไปแล้ว มันหายไปแล้ว นี่มันจะไม่เห็นเหมือนที่เราถือคบเพลิงครับ เดี๋ยว ถือคบเพลิงใหม่นะมันจะเห็นตลอดเลยปึ๊บ นี่ ถือไว้เฉยๆได้ครับนี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิธีใช้คบเพลิง อันนี้นะครับ ประโยชน์ที่ใช้ก็เอามาสู้กับพวกนี้แหละครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบ๊ายบาย